สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับวันนี้นะฮะผมมีวิธีตรวจหวยนะครับอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่ถ้าเพื่อนๆได้ลองใช้นะครับจะติดใจเหมือนผมนะ โอเคนะครับเราไม่พูดร่ำทำเพลงแล้วเมื่อ2วันที่แล้วก็อาจจะเป็นวันแห่งความหวัง นะครับของใครหลายๆคนแล้วก็เป็นวันแห่งความโชคดีนะครับของใครหลายๆคนนะครับแล้วก็เป็นวันที่ สร้างพลังให้กับเรานะครับเพราะเราผิดหวังจาก สลากกินแบ่งนะครับหรือหวยนะในภาษาที่เราเรียกสั้นๆนะแล้วเรามีแรงในการทำงานณปัจจุบันในวันนี้นะครับก็ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆครับมาตรวจหวยอีกหนึ่งวิธีนะครับซึ่ง ผมใช้เป็นประจำเลยนะครับวิธีนี้อ่ะ นะครับวิธีนี้นะครับก็จะใช้กับ ท่านที่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ก็มันจะค่อนข้างแม่นยำนะครับแล้วก็เชื่อถือได้เลยแหละนะครับแล้วเวลาขณะที่เราตรวจ เราได้ลุ้นได้ เขาเรียกไงมันไม่ใช่ว่ากรอกตัวเลขลงไปเสร็จไม่ถูกอะไรเงี้ยมันก็ห้วนๆเกินไปใช่ไหมแต่วิธีเนี้ย มันได้ลุ้นด้วยแต่ว่ามันก็จะง่ายกว่าเราเอามาเทียบทีละใบ ทีละใบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ซื้อ เป็นปึกๆนะครับเยอะๆอ่ะมันจะง่ายมากๆเลยก่อนอื่นนะครับก็เปิดที่เบราว์เซอร์นะครับของ ท่านที่ท่านใช้อยู่นะครับเป็นตัวไหนก็ได้นะครับของผมจะใช้เป็น IE ตัวใหม่นะครับตัวนี้ เสร็จนะครับเข้าไปที่ Google พิมพ์เลยครับง่ายๆเลยครับตัว โอ้โหขึ้นมาเลยครับอันดับหนึ่งนะฮะ ก็มันเป็นภาษาเราชาวบ้านเนาะ ใช้คำว่าหวยแทนคำว่าสลากกินแบ่งนะครับไม่แนะนำนะครับให้ เล่นหวยใต้ดินนะครับซื้อสลากกินแบ่งดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้แบ่งปันกันนะครับถ้าเราไม่ถูกมันก็ ยังเอาเงินส่วนที่เราไม่ถูกไปทำอย่างอื่นนะครับผม <laughs> โอเคนะครับตรวจหวยเข้ามานะครับก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ นะครับเราไม่ต้องเข้าเว็บไซต์ไหนเลยนะครับผมทาง Google นะเขาได้ทำมาให้สำเร็จเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับถ้าปกติเราก็จะอาจจะป้อนตัวเลขนะครับสมมุติผมใส่ไป6ตัวนะครับ นะครับแล้วลองกด search ดูนะครับ โอเคครับแสดงผลอยู่นะครับเห็นไหม น่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัลนะครับแต่สำหรับท่านที่แบบ ไปได้เลขท้ายมานะครับสมมุติว่าได้มา64แล้วกันนะครับ64นี่ รางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับแต่อยากจะตรวจรางวัลอื่นด้วยนะครับก็คือว่าเลขด้านหน้ามันไม่เหมือนกัน แต่เลขท้ายอ่ะมันเหมือนกันหมดเลยนะครับจะตรวจยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์เข้าไปนะ64นะครับแล้วก็ไป search นะครับเพราะเลขหน้ามันไม่เหมือนกันไงคราวนี้เราก็ต้องมานั่งกรอกทีละใบทีละใบทีละใบ นะครับซึ่งเหนื่อยแน่นอนครับผมละผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับมาฝากนะครับสำหรับท่านที่มีคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตเปิดเบราว์เซอร์ได้ละกันโอเคเทคนิคของผมนะครับง่ายๆเลยนะครับกดปุ่ม Ctrl นะครับ แล้วกดปุ่ม F จะมีหน้าต่างนะครับขึ้นมาฝั่งนี้ นี่นะครับผมวิธีนี้นะครับมันจะเป็นวิธีการหาโค้ดนะครับของ Developer นะครับซึ่งเวลาเขาหาโค้ดหรือหา JavaScript หรือหา ภาษาเขาเรียกภาษาคอมพิวเตอร์เขาจะใช้วิธีนี้นะในการค้นหาครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแต่ผมเอามา adapt ใช้กับการหาเลขเด็ดไม่ใช่เลขเด็ดสิเลขที่มันออกไปแล้วนะ ใช้สำหรับการตรวจรางวัลของเรานะครับผมเอาเลยมาลองดูเลยครับ6 4ครับพิมพ์เข้าไป เห็นไหม การค้นหานะครับก็เจออยู่ที่6ตัวนะคราวนี้เรามาดูที่ ฝั่งตัวเลขนะครับฝั่งตัวเลขก็จะมีสีนะครับ6 4ถูกแน่ๆแหละรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับถูกแน่ๆ1ละ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือสมมุติเราซื้อ6 4หลายๆใบแต่ด้านหน้า มันตัวเลขมันคะกันนะครับเราก็มาไล่ดูเลยนะครับว่า6 4เนี่ยมันอยู่เลขท้าย มีเท่าไหร่บ้างนะครับมาดูตัวที่2นะครับ ตัวนี้อยู่ตรงกลางอันนี้ก็ไม่ถูกนะครับอันนี้อยู่ข้างหน้าก็ไม่ถูก นะ ตัวนี้อยู่ข้างหน้าก็ไม่ถูกอีกนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ข้างหน้าไม่ถูกก็คือหมดแล้วนะครับก็คือเราทั้งปึกนั้นอ่ะเราถูกแน่ๆเลขท้าย2ตัวแต่ว่าไอเราจะไปลุ้นรางวัลอื่นทั้งปึกนะครับที่ตัวเลขไม่เหมือนกันนะเราก็ไม่ต้องไปดูแล้วครับก็คือไม่ถูกแล้วแหละแต่ถูกเลขท้าย2ตัว งงไหมครับไม่งงนะน่าจะเข้าใจง่ายนะครับก็ สำหรับผมจะตรวจวิธีนี้แหละหนึ่งอ่ะผมได้ลุ้นละอย่าสมมุติผมได้เลขมาตัวหนึ่งอันนี้ผมจำไม่ได้นะผมได้มา98ผมซื้อไว้เต็มเลยนะครับ98เสร็จผมมาพิมพ์ในช่องนี้ผมได้เอา5การค้นหานะครับแต่ส่วนไอ้รางวัลเลขรางวัลที่1รางวัลเลขท้ายเนี่ยเรารู้อยู่แล้วตั้งแต่ตอนประกาศแล้วแต่เรามาดูรางวัลอื่นนะครับเราก็มาดู98นะครับ ผมเจออยู่5ตัวนะครับก็จะมี ตรงนี้อยู่ตรงกลางนะครับไม่อยู่ท้ายก็คือผิดแน่นอนอยู่ตรงกลางผิดแน่นอนตัวนี้ก็ผิดแน่นอนผิดแน่นอนผิดหมดเลยครับก็ไม่ต้องตรวจแล้วครับคือมันจะประหยัดเวลานะเรามานั่งกรอกเนี่ยตรงนี้ต้องกรอก6ตัว ครบทุกตัวนะครับแล้วทีละใบทีละใบหรือบางท่านอาจจะใช้วิธีดั้งเดิมนะครับก็คือเอาลอตเตอรี่อ่ะมากางกับใบตรวจอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาอย่างนี้ ก็ได้อารมณ์ดีนะครับแต่ว่าก็ถ้าหลายใบมันก็ใช้เวลาทั้งวันนะครับผมโอเคครับยังไงก็ต้องขอจบคลิปนะครับการตรวจหวยอีกหนึ่งรูปแบบนะครับง่ายๆ by ผมช่างแบงค์ DIY นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับถูกใจคลิปนี้นะครับรบกวนส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับคลิปหน้านะครับยังมีสาระดีๆอื่นๆงาน DIY หรือทริปและเทคนิคง่ายๆนะครับคอมพิวเตอร์บ้างโทรศัพท์บ้างนะครับ มานำเสนออีกนะครับรบกวนกดปุ่มติดตาม นะครับแล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ